ปึ๊บอ่าฮะ โอ้ ว่าจังได้
ทีมงานนี่ใช่ละทีมงานมา ใช่ละมา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทางเข้าให้ แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองไปนา
ได้ละ มาจุด ไปจากนี้ละ
สิบังลม
บัง มา
นี่เดินมันนั่นบ่อะไรนี่
บัง
บังนะบัง
เดี๋ยว ตัวยืนนั่น ไปยังไม่
ว่ายืนบังลมมันสิดอก โอ้ยืนยังในพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นไหนเฮิรนไว้ยังก่อนนั่น เสียเพิกเรียกว่าเสียเพิกชุ่มแพ้ได้นี่ ยืนอันนี้ซุ่มเนียน
ดู
ไปคุณไม่ลง
นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศหน่อยเออดูมันสวยเออ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ อืม มาแล้ว
มานั่งลงเฮ้า ไปตะวันออก เอาจะละลูกพ่อยังเนาะ
ของลุงเจ้าที่เจ้าทาง16ชั้นฟ้า ชั้นดิน ขอให้ผู้ปกปักรักษาดูแล มีเกียรติให้ ลูกหลานเนาะ ทีมงานเพชรลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินขออนุญาตปักหลักปักฐานตั้งเวที ใหม่ของเพชรลำเพลินในซีซั่น3ฤดูกาลที่3มานี้นะครับอย่าให้มีอุปสรรคมีเกียรติให้ไหนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งดีๆ ขอให้ได้การได้งานหลั่งไหลมาเทมา
งานเขาเงินเขาเงินไหลกองทองไหลมา
เนี่ย
งานเขาเงินเขาร่ำรวย
อุปสรรค
ตกมัน
ให้ไหนเด้อ
ปกปักรักษาเฮ็ดตั้งไว้ที่กะอย่าให้มีเพียรไทยหยัง กาแก้วสิ่งทุกอย่างแนวใดบ่ดีให้ปัดเป่าจากนี้จะลูกจากหลานให้ได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เกี่ยวกับ
ในการงาน
ออกงานไป
ออกงานไปกะ
เวทีนี่ล่ะสิพาหาอยู่หากิน เวทีนี่ก็สิพาสร้างความม่วนความซื่นเวทีนี่ก็สิพาหาการหางานให้กับทีมงานให้ มีแต่แนวดีๆ
คนหอม
คนฮักคนหอมคนชื่นคนชม
คนชม
มีเมตตามหานิยมตลอดไปเด้อมีความสุขโชคดีโชคดี บอกกล่าวเลยเอาทีมงาน
เฮายกไปนี่
ลุยได้ ครับ
ปัก ทั้งหน้าพุ่น
นี่ละอยู่หน้าเวทีนี่ละ
หน้าเวทีพุ่นหมองนี้เขาติดตั้งเวทีเอาไปตั้งหน้าพุ่นละ
หน้า ขึ้นที่ละกูเด้อหันหน้าขึ้นกูละขึ้นทิศตะวันออกกูละ มันสิออกไปเหนือกูละ
เหยียบเขาวะน่ะ เขาวะ พุ่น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  พุ่นไหม กองดินทั้งพุ่น
โอ้
หญ้าได้นั่นน่ะ
โค้งยังเด้อ เอาเป็นยังเดี๋ยวไปปักทิศเหนือทางพุ่น ไป ในบริเวณ เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆโชคดีโชคดีแต่ ไปเด้อสาธุ ช่างสุข ทีมงาน ทีมงานติดตั้งเวทีบางส่วน บริเวณ เดินไปเบิ่งบรรยากาศกัน
อืม
ขาดมาเลย เอามาตรงนี้หลักเอาไปเลยเขาจะบอกว่าองศามันเอียงบ่เอียง
ไอ้ช่างสุก ข้างหลังมันสิบ่ฮอดใส่ประมาณเฮา
นั่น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 
เอาใส่นี่พอได้เรียนบ้านนึงมา พอด้านหลัง พอได้เรียนอันนี้จอยเอาเย็นบ่เนี่ย
แม่น อันนี้จออันนี้บันได
มองเรียนพอดีละ ได้ดอกพอดีละ
อันนี้คือขาบันไดกลางบันไดขึ้นอันนี้
บรรยากาศพี่น้องกำลังตั้งนั่งร้านเนาะ
จอ คือวัดไปแล้ว
ก็ที่
แต่ว่า คันพ่อหน้าฝนตกกันพื้นปูนพอดี
ไม่ นะครับ นะคะ แล้วก็
ประมาณนั้นล่ะ
โอเค
เพราะว่าอาจจะ
ใหญ่มาก
ยังไม่จะน้อยมันเหลือหันจะน้อยเพราะว่ามันว่างแล้วนะ
พอตัวนามันสอดไปบางลูกหันดูว่าผมเหมือนเลยหันดูมัน
จ้ะ เดี๋ยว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 คันคือมันต้องเอาขาเนี่ย
ทางคนกำลังลงอุปกรณ์
นู่นครับพี่น้องก็นู่นอุปกรณ์ก็เอากำลังเอาลงนะครับ อืม
ไปเจอ
พวกอุปกรณ์ก็กำลังเอาลงนะครับ
เป็นจากการล่อง ไม่อัดไปอยู่ด้านนี้ แต่ว่าไว้จักว่าหนึ่งอะไรเพราะว่าเขาสิได้แล่นที่แล่นใต้ข้างล่างเอา ทางมือขันแกแล่นลง
ประมาณนี้
วัน นั่นนะ
พอพอพอ พอแล้วพอแล้วประมาณนี้ เพราะว่าไปนี่ข้อหนาก็จะตกที่ปูนนี่พอดี ข้อหนาตกนี่พอดีนะ นี่มันเที่ยงข้างรถ
เอาให้มัน เอาตัวนั้นเป็นเกณฑ์เนาะตัวสูงสุดเป็นเกณฑ์ให้ตัวพื้นมันมันคอยสโลปของจังถึงเจ็ด
ขาตัวนี้เป็นเกณฑ์อยู่แล้ว การตั้งที่ขาใหญ่เขาเป็นเกณฑ์อยู่แล้วเป็นหลักอยู่แล้ว
มันปรับใส่เอามันปรับได้หรอกเนี่ย เอาถือว่าเป็นการตอนนี้ครับติดตั้ง เวทีใหม่นะครับนี่คือ เวทีใหม่ที่ตั้งอยู่บริเวณตรงนี้ครับมาในซีซั่น3หรือฤดูกาลที่3ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับโดยช่างสุข มื้อนี้ก็ ถือว่าเขาก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้ว ขอพรขอบารมีขอความเจริญรุ่งเรือง นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับถือว่ามื้อนี้ เป็นการ นะครับวางระบบ วางกรอบที่จะ
พี่น้องมาเบิ่งว่า เวทีเพชรลำเพลิน ช่างสุขออกแบบเอง มันสิออกมาเป็นแบบไหนพี่น้องติดตาม FC แฟนคลับเนาะครับเพราะว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับ ว่าปีนี้ช่างสุขว่า ไม่น้อยหน้ากับวงไหนครับคือช่างสุขเฮ็ดมาหลายเวทีแล้วคือว่า สมบูรณ์แบบทุกเวทีครับผมบ่แม่นแต่ว่าเวทีเพชรลำเพลินครับทุกเวที คือเสมอภาพช่างสุขให้เฮ็ดให้ เท่าเทียมกันครับบ่ได้ว่าวงนั้นดีก็วงนี้วงนี้ทุกวงที่ช่างสุขเฮ็ดมาครับการันตีได้ครับ
คือความแข็งแรงความมาตรฐาน
ความแข็งแรงความมาตรฐานความ ตั้งง่ายครับตั้งง่ายครับแล้วก็
ครับ
เสมอภาคสู่วงครับเฮ็ดให้ดีสู่วงครับเพื่อว่าเป็นชื่อเสียงของสร้างน้ำครับเพราะว่า สืบต่อไปครับของช่างสุขครับพี่น้อง
ฉะนั้นแล้วก็
คอยติดตามครับผม
ให้พี่น้องได้ติดตามในคลิปนี้ครับ
ให้พี่น้องติดตามครับในคลิปนี้ครับ
เอาขอบคุณเดี๋ยวอัปเดตในคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าหันติดตั้งแล้วเวทีที่
ครับผม
นะครับประกอบหรือติดตั้งอยู่หม้องนี้จะเป็นรูปแบบใดพี่น้องจะมาพอกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องช่างสุขเด้อ ไปเด้ช่างสุขอ่ะสายจวดคือกันแต่ว่าบ่เป็นบังไฟพี่น้องบอกกันเด้ช่างสุขสายจวดคือกันแต่ว่ามันจวดไฟพี่น้องจวดตัดเหล็กพี่น้องครับ
นั่น นั่น
คนละจวดครับ
เอา
ฝากติดตามด้วยครับ
ใส่นามสกุลสายจวด
ช่างสุขสายจวดกันนะครับสายจวดกันแต่ว่าคนละจวดอันนึงจวดบังไฟอันนึงจวดไฟเบอร์พี่น้องจวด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 
โอเค เอาติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
มาลูกมา ยกตีนนะยกตีนนะยกหัน ยกตีนนะ จับตีนเก็บเอา มันสั่งไงกันที่ว่าปั๊บ ไม่ได้ก็ถอยมา ถอยมาขามันไหน แล้วแบบขามันเอียงอยู่แล้ว มัน คือว่าไง มันนั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเอียงอยู่แล้วครับ โอ้บรรยาก